ครับท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชม มาดูวิธีการ ปลูกทั้งหมดเลยครับ ผมจะปลูก4 ชนิดครับถั่วฝักยาว ข้าวโพดข้าวเหนียว ฟักทองแล้วก็ ฟักลูกกลมครับ ฟักลูกกลมนี่ กลิ่นจะหอมนะครับธรรมดาผู้ชมจะเห็นฟัก ลูกยาว อันนี้ลูกกลมครับ ผ่าออกมาแล้วจะหอมครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวก็ปลูกง่ายฟักทองก็ปลูกง่ายครับถั่ว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่อง jumpolเกษตรยุคใหม่ Channel ครับคลิปที่ 24 ครับ วันนี้นำพาท่านผู้ชมมาปลูก ของ 4 อย่างเลยครับเพราะว่าผม จำหน่ายขายดีครับลูกค้าชอบก็ปลูก เพิ่มเรื่อยๆครับ มีถั่วฝักยาว ข้าวโพด ฟักกลมท่านผู้ชมก็เคยเห็นแต่ฟักยาวๆใช่ไหมอันนี้ลูกกลมผ่าออกมาแล้วนี่ จะหอมนะครับ ฟักทอง ลูกค้า ถามหาเรื่อยๆครับ บอกว่าเหนียวดีนุ่ม มัน แต่แก่จัดแล้วครับ 4 อย่างครับก็ใช้ระบบปลูกอันนี้ก็เลยครับ ขุดหลุม ลึกประมาณครึ่งฟุต ใส่หญ้ารองพื้น ปุ๋ยคอกชั้นที่ 2หยอดเมล็ดพันธุ์ เอาดินประกบหลุม รดน้ำเหยียบให้แน่นๆ ก็เสร็จครับท่านผู้ชมครับเราดูแลมันรักษา พิกัดครับบ้านแก้งสนามนางตำบลโนนสำราญอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับ ขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้มา พาท่านผู้ชมมาดูวิธีการปลูก วันนี้ปลูกผัก3 อย่างแล้วครับข้าวโพด 1 อย่างครับท่านผู้ชมครับ มี ฟักทอง ฟักกลมนี่ ท่านผู้ชมก็จะเห็นเคยเห็นแต่ ฟักที่ลูกยาวอันนี้ฟักกลมนี่ อาจจะหอมครับท่านผู้ชมครับหอมตัวนี้หอมครับ แล้วก็ ข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวครับ แล้วก็ ถั่วฝักยาวครับ ขออธิบายนิดนึงท่านผู้ชมครับผมเคย พันธุ์ของเรานะครับ ผมเคยเอาเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ครับแล้วก็เอา เมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บไว้ปลูกครั้งแรกนี่เอามาปลูก มันจะงอกไม่ค่อยดีท่านผู้ชม งอกไม่ค่อยดีแล้วก็เวลาออกผลผลิตมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างนั้นผมแนะนำให้ ไปซื้อเลยครับไปซื้อพันธุ์ที่ ตลาดเลยครับถ้าเราไปทำพันธุ์เอง มันต้องอบมันต้องมีวิธีการอบมันต้องใช้ โรงอบนะครับแล้วก็การคัดเลือกพันธุ์เขาก็คงจะมีวิธีการของเขา ซองหนึ่งก็15 บาทนะท่านผู้ชมไม่แพงนะ ถ้าเราไปทำพันธุ์เองหรือว่าเรา แบ่งไว้ทำพันธุ์ไปตากแห้งแล้วเอาไปตากเนี่ยผมเคยเอาไปปลูกแล้ว งอกไม่ค่อยดีแล้วก็ถ้างอก ผลผลิตมันก็ไม่ได้ตรงเป้าครับอย่างถั่วก็ ฝักเล็กนะฮะ ถั่วฝักเล็กแฟงก็ลูกเล็กอะไรเงี้ยผมว่าไปซื้อเอาดีกว่าครับ ขั้นตอนปลูกก็คือ หนึ่งก็คือขุดหลุมท่านผู้ชมขุดหลุมก็ลึกประมาณสัก5 นิ้วนะครับก็ลึกด้วยครับเพราะว่า เวลาเรา ถมดินเวลาเราเหยียบดิน เวลาเรา ใส่หญ้าใส่ ปุ๋ยคอกนี้เราจะได้เหยียบมันแน่นๆนะถ้าหลุม ลึกนิดหน่อยก็ดี 5-6 เซนได้ยิ่งดีครับเพราะว่าเวลาเรารดน้ำเนี่ยเขาจะได้ไม่ลอยขึ้นมา แล้วเขาก็ ไม่อยู่ในดินแล้วเขาจะลงรากลึกได้นะครับเพราะว่าข้างล่างนี้ดินมันจะเย็นนะครับเย็น เขางอกแน่นอน ขุดหลุมแล้วก็ใส่ หญ้าท่านผู้ชมหญ้า ผมก็เตรียมไว้แล้วหญ้าไม่เยอะครับผมหญ้าไม่เยอะแล้วก็ที่สวนนี่แหละครับ หญ้าผมเยอะครับ ใบไม้กิ่งไม้ก็ได้หมดแล้วครับแล้วก็ ปุ๋ยคอกครับนี่ ก็ทำเป็นปุ๋ยหมักไปในตัวเลย ครับเพราะว่าเราใช้ครั้งนี้ครั้งเดียวเลยครับท่านผู้ชมก็ ทดลองเอาไปทำดูนะครับ เมื่อใส่ครั้งนี้ครั้งเดียวเราก็ไม่ต้องใช้ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยวิทยาศาสตร์อีกเลยครับ เรา รองพื้นด้วยหญ้าแล้วก็ ปุ๋ยคอกถ้าเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักก็คือหนึ่งชั้นที่หนึ่งก็คือ หญ้าแห้ง ใบไม้แห้ง ใบไม้ สดหญ้าสดพวกนี้ก็ได้หมดแหละครับ ชั้นที่สองก็ โรยด้วยปุ๋ยคอก แล้วก็ รดน้ำใช้ผ้าคลุม นะนี่
เจ้าไม่อยู่ พี่คงหมดสู
ขุดหลุมเลยครับ
นั่งดูเจ้าดม
ก็ขุดหลุม
สวมเพ
ลึกสัก
ชรวงใหญ่
ครึ่งฟุต ให้ท่านผู้ชม เพราะว่า เขาจะได้ลงกลางลึกง่ายๆครับ ขั้นต่อไปก็ อาศัยหญ้าท่านผู้ชมครับ ใส่หญ้าได้เลยครับ เอากล้วยตายก็ได้ท่านผู้ชมนี่ กล้วยใบกล้วยที่ มัน หล่นแล้วก็ได้ครับใบกล้วยยิ่งดี ขึ้นรั้วนี่ง่ายๆครับอย่าง ถั่วเราก็ให้เขาขึ้นที่รั้วเลยนะครับไม่ต้องไปทำถางหญ้า ปลูกผสมผสานได้เลยครับนี่ก็พริกครับนี่ มีพริกมี ฝรั่ง เราก็ปลูก ได้เลยครับ ก็ปลูกถั่วก่อนนะท่านผู้ชมครับ เอา4 เม็ดแล้วกันครับเพราะว่า ใช้จาก4 เม็ด เผื่อ เหลือเผื่อขาดบ้างครับ ผมใช้4 เม็ดครับ ดินกบท่านผู้ชมครับ ดินกบก็ต้องให้ เมื่อกบหลุมแล้วก็ เอาน้ำรดนะครับท่านผู้ชมครับเหยียบเหยียบหน่อยครับ ผมปลูก ริมรั้วครับ รั้ว สี่ด้านครับ ก็ปลูกผสมผสานได้นะครับนี่ก็ ปลูกผสมผสานก็ดีครับเพราะว่าเรา รดครั้งเดียวเลยครับรด กล้วยรดฝรั่ง ผักแล้วก็รดไปด้วยครับมันก็ ซึมไปหากันเองครับมันประหยัด แต่เราได้ผลผลิตได้ทุกอย่าง การปลูกผสมผสานมันก็ดีอย่างนี้ มันเป็นปุ๋ยหมักไปในตัวเลยครับ มีหญ้าแห้ง หญ้าเปียกใบไม้แห้งใบไม้เปียก ปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควาย โรย แล้วก็หยอดหลุม ดินกบ รดน้ำ มันก็เป็นปุ๋ยหมักไปในตัวเลยครับ เราทำปุ๋ยหมักครั้งเดียวแล้วก็ พอเลย ทุกอย่างครับถ้าอย่างนี้นี่จะงอกดีครับ เพราะยังไงเราก็ใส่ ปุ๋ยหมักอยู่แล้ว ทำให้เขาเลย ปลูกง่ายครับพวกนี้ปลูกง่ายครับฟักทองข้าวโพดฟักแฟง ถั่วฝักยาว ไม่ยากครับ ผมปลูกหมดนี้ได้ประมาณ130หลุมครับ รองพื้นด้วย ครับท่านผู้ชมก็ได้ดูวิธีและขั้นตอนการปลูก พืชผัก 4 ชนิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟักทอง ถั่วฝักยาว ฟักลม ฟักลมนี้จะหอมครับท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเคยทานหรือเปล่าเคยทานแต่ฟักยาวใช่ไหมครับฟักลมนี่ผ่ามาจะหอม ข้าวโพด ขั้นตอนก็ เหมือนกันครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมถ้าปลูกเรื่อยๆก็จะชินไปเองครับขุดหลุม ลึกประมาณครึ่งฟุตครับลึกหน่อยก็ดีครับท่านผู้ชมเพราะว่าข้างล่างเนี่ย เขาจะชุ่มชื้นดินข้างล่างเนี่ยเขาจะ มีแร่ธาตุ และดินชุ่มชื้นทำให้พืช ผักเจริญงอกงามดีครับ และเวลาเรารดน้ำ เขาก็ไม่ลอยขึ้นมาครับ หญ้ารองพื้นตามด้วยปุ๋ยคอก หยอดเมล็ดพันธุ์พืช กดประกบครับ รดน้ำครับอย่าไปแน่นเพื่ออะไร เพราะให้เขา ชอนชัย รากได้ง่ายครับ ถ้าเราอย่าไปแน่นนี่ เวลาเรารดน้ำเนี่ยเดี๋ยวเขาจะลอยขึ้นมาครับ ไม่เป็นไรครับอย่าไปแน่นๆได้เลยไม่มีปัญหาอะไรครับ ง่ายๆครับท่านผู้ชมครับมีที่ดินมากที่ดินน้อย ไม่มีปัญหาอะไรครับปลูกผสมผสานได้เวลาเรา รดน้ำเราก็รดครั้งเดียวก็ ชุ่มชื้น ทั้งสวนเลยครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมคนใกล้ชิดคนติดตาม เพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหาย ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผู้จัดทำใหม่ ขอบคุณครับ